นายจอดนี่ได้ปะ
ท่านโจได้พาเรามาจอดอยู่ พ่อพีท สำหรับทริปของการดำน้ำนี้ก็จบสิ้นลงแล้วครับ
นายจอดนี่ได้ปะ
เราจะไปดำน้ำกับครูโจครับ รอบบ่าย 3ทางไปขึ้นท่าเรือ เห็นเรือยังครับ เห็นเรือแล้วครับ
ที่คุณพ่อทำไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวไอ้สาธิตให้ดู
ได้หาที่นั่งเลย
โอ้โห
ตานั่งนี่ก็ได้จะได้รับลมได้
ตอนนี้เราก็ได้มาขึ้นเรือแล้ว
เรือสปอร์ตบีท
มีโต๊ะครับ
<laughs> มีคนแก่ มี เฮ้ย เป็นครับ
ทำไมลูกนั่งตรงนี้ครับจะดีกว่า
ซื้อเบ็ดตกปลาเอง
โดนลมด้วยเดี๋ยวจะเมาก่อนนะครับ
ไอ้มาเหลือเบ็ดตกปลาค่อยเอาถึงให้ตกแล้วค่อยเอาครับเร็วๆมานั่งเร็ว
ตรงปลา
นั่นไงสีเขียวนี่โอ้โหไม่เห็นเลย เห็นไหมสีเขียวไหมกรีน เห็นไหมครับ เดี๋ยวถึงทะเลก่อนแล้วพี่ก็หยิบให้ไปนั่งประจำที่ก่อนป้องกันอันตรายครับ นั่งข้างคุณปู่ครับ
นั่งตรงนี้เลย งานลูกรอเลย
รถโอ้ย วันนี้วันที่เท่าไหร่คุณแม่
วันนี้
20วันนี้วันที่20ตุลาคมครับ
ไม่ใช่วันที่ 22
วันที่22เหรอ วันนี้วันที่22ตุลาคมครับเที่ยวจนไม่ลืมจำวันเลย เวลาประมาณ 15 นาฬิกาเนาะคุณแม่เนาะ วันนี้เราคุณพ่ออภาน้องไอ คนปู่แม่แป้ง พ่อพีท 4 คน ไปถามไหม
เที่ยวไหนคะ
เราจะไปดำน้ำครับชื่อทริปแสมสารครับทริปเนี้ย ไปกับคุณครูโจครับจะพาเราไปดำน้ำเล่นกันครับคุณแม่ คุณพ่อนึกไม่ออกจะพูดอะไรเลยครับคุณแม่เป็นคนจองเองทั้งหมดเลย คุณพ่อขับรถมาอย่างเดียวเลยแม้ทั้งที่จอดรถคุณแม่ก็ไม่บอกคุณพ่อ เชิญชมไอเลยครับ
ครับ
โอ้ คุณพ่อ กินได้ไหมครับ เดี๋ยวมาดูว่าเมื่อคืนนี้ท้องเสียไหม คุณปู่ไม่กินเหรอคุณปู่ ปู่เจอลมจะหลับแล้ว ทริปนี้พาเด็กมาด้วยสองคน
ขออนุญาตแนะนำนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม โจโจ้นะครับครูโจติดราชการนะครับนี่กัปตันเกมนะครับ
ค่ะ
อีกคนนึงนะครับนี่คือ
สวัสดีค่ะ
กัปตันเบียร์นะครับ
ค่ะ
ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับชุมชนแสมสารของเรานะครับ
ครับ
ชุมชนแสมสารของเรานะครับจะประกอบด้วย9เกาะหลัก เห็นนะครับ9 เกาะหลักนี้จะขึ้นอยู่ในโครงการอนุรักษ์พันธุ์พืชและพันธุกรรมนะครับของสมเด็จพระเทพนะครับ
ค่ะ
โดยมีใจกลางนะครับคือเกาะแสมสารนี่จะอยู่กลางเลยจะมีเนื้อที่ใหญ่ที่สุดนี่นะ
ครับ
ครับผมตรงนี้
โอ้โห
นะครับ มีเนื้อที่ 2,000 นะครับ740 ไร่ โอเคนะครับคือเกาะแสมสารนะครับตัวเดียวเป็นเกาะแม่นะครับ และทางด้านทิศเหนือนะครับของเกาะแสมสารนี่ที่เรามาจ่ายตังค์นะครับ คือเกาะนี้นะครับ เขาเรียกเกาะปลาหมึกเอ้ยเกาะแรดนะครับ ลักษณะภาพถ่ายจากดาวเทียมจากมุมสูงนะครับจะคล้ายแรด นะครับ แล้วอีก2เกาะนะครับที่เรามองไม่เห็นนะครับจะอยู่ทางด้านทิศใต้นะครับของเกาะแสมสารตอนนี้เกาะแสมสารบังอยู่เกาะแสมสารจะอยู่กลางนะครับจะอยู่ด้านทิศใต้ มีเกาะขาม นะครับ แล้วก็เกาะปลาหมึก นะครับเกาะที่เราสามารถขึ้นได้มีแค่2เกาะคือเกาะแสมสาร แล้วก็เกาะ ขามนะครับเกาะอื่นเราจะไม่สามารถขึ้นได้นะครับเราจะไปทำลายระบบนิเวศ คือจะมีเต่าที่วางไข่แล้วก็จะมีสัตว์ร้ายด้วยนะครับ โอเคนะครับจะมีพวกลิงเขาอาจจะไม่สัตว์ร้ายเขาไม่รู้เขาไม่ได้ตั้งใจทำลายเราเราจะขึ้นไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วอีก5เกาะข้างหน้านะครับจะประกอบด้วยเกาะนะครับ มีฉางเกลือนะครับโรงโขนโรงหนังนะครับแล้วก็จวงแล้วก็จาน เป็น9เกาะนะครับ นะครับบริการทางเรือเรานะครับมีน้ำนะครับมีน้ำมีผลไม้มีเป๊ปซี่นะครับตรงนี้หยิบได้เลยนะครับ
มีกุ้ง เอามาเอง
ทานได้เลยนะครับหยิบได้เลย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผม แล้วไปถึงทางโน้นนะครับวันนี้ที่เราจะไปดำกันก็เรียกดำ skin dive นะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตแนะนำการใช้อุปกรณ์การดำน้ำเราจะเริ่มจากตัวง่ายก่อนไปหาตัวยาก โอเคนะครับเราจะเริ่มจากง่ายๆก่อนพื้นๆก่อนมีใครว่ายน้ำไม่เป็นไหมครับ
คนเลยครับยกเว้นผม
โอ้เป็นทุกคน
ไม่เป็นครับ
ไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลนะครับทำได้ทุกคนครับผม แล้วก็ ครับอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวไปถึงโน่นแต่ผมจะขออนุญาตแนะนำทีละเกาะจะสวยนะครับเกาะข้างนอกนะครับ เพราะว่าเราจะไปทำตัวอื่นเวลาเรามีอุปกรณ์มันจะไม่ได้โยนขึ้นมาเราจะลอยขึ้นมาเราเก็บเลย เก็บไปแล้วก็จะสร้าง สะพานตรงนี้นะครับเนี่ยจะเป็นสะพานที่ลงไปได้ ไปทางไหน สะพานเล็ก ไปที่เกาะตรงไหนได้ไหมครับ
ถ่ายรูปตอนไหนครับ บ๊ายบาย อันนี้ขาไปนะครับ เดี๋ยวขากลับไม่มียังถ่ายแล้ว ขากลับจะเมื่อยดำปะการังล้า คุณพ่อเพียงกินกุ้งจนแรงก่อนครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ยิ้มหน่อยครับขอยิ้มหน่อย
ครับพี่ ยิ้มหน่อยยิ้มหล่อยิ้มแบบมีเสน่ห์ ยิ้มแบบโมโห โจได้พาเรามาจอดอยู่หน้า เกาะ โลงโขน รถโรงหนัง ไม่รู้ถูกหรือเปล่ามันต้องมีสักโรงที่ถูก อันนี้ไอตื่นเต้นมากครับไปอยู่บนหัวเรือคลิปนี้พี่กัปตันจอดให้เราถ่ายรูปก่อน ไปถ่ายรูปบนบกคลิปต่อไปเป็นการถ่ายรูปใต้น้ำ ใครที่ชอบถ่ายรูปในรอบมาได้เลยนะครับ แต่งบิกินี่มาให้เต็มที่ไม่ได้ครับเลยแก้ผ้ามาพี่ก็ไม่ว่าครับแล้ว ไม้ครบไม้พร้อม ยายดีใจไหมครับคลิปนี้เป็นไงบ้าง ถ้าชอบแล้วกระโดด ว้าวหัวเรือเสียงตีลูก ดีครับถ่ายแม่ไหม พ่อพีท
แม่แป้ง
เอ๊ะอ้าวไม่เป็น ไอคือ AI ครับ
ไอ้ต้องก่อน
AI
แม่แป้ง
พ่อพีท
ตอนนี้เราอยู่ที่
เกาะ
ลงโขน
โรงโขน ด้านหลังนู่นโรงหนัง
ด้านหลังเหมือนกัน
ใช่ด้านหลังเหมือนกัน เดี๋ยวนี่ลง AI รีวิวบ้าง QI นะครับ คลิปนี้เป็นไงบ้างครับ เป็นคลิปเป็นยังไงบ้าง เอาไม่พูดเดี๋ยวไม่มีโอใน channel แล้วจะขำตัวเองนะไม่พูดอ่ะ เดี๋ยวมันคลิปไปเชียงใหม่นะ
ตอนนี้เราถ่ายรูปบริเวณด้านหลังเกาะก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปจุดดำน้ำจะใช้เวลาถ่ายรูปประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงอะค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จเราก็จะคุณครูก็จะพาเราไปดำน้ำกันต่อนะคะ
คุณครู ของคุณโจใจดีมากทั้งทริปเลยครับ ทั้งทริปไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยครับ เพราะโอนมาแล้ว <laughs> ทริปเรามีคุณปู่มาด้วยแต่คุณปู่เดินมาไม่ไหวเพราะว่ารอดรู้ไม่ไหวพี่แพนรู้ให้รู้หน่อยครับพี่
<laughs> ไม่ใช่ มัน
รู้
คือตอนที่คนอ้วนจะขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นลำบาก
ใช่รู้สิครับ รู้อยู่แค่นั้นเองคุณปู่บอกยอมแพ้ถ้าขึ้นเรือก็จะแย่อยู่แล้ว ทริปนี้เป็นทริป พาครอบครัวเที่ยวด้วยแล้วก็คุณปู่เกษียณพอดีครับ
อากาศที่บริเวณเกาะนี้ก็คือค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะคะ แล้วก็แต่ว่า
ไม่ร้อนได้ไงแม่นี่มันบ่าย 3บ่าย 4แล้วแม่แดดไม่ตก
แต่ลมก็พัดมาตลอดโอเคอยู่ค่ะ
ทะเลที่ไหนเย็นแล้วครับคุณแม่ ขอบคุณครับ คุณแม่
ว่าไง
โอ้ยลงแม่
<laughs> ไม่ได้ไงบ้างออกได้ไหม
ตรงท่านี้
พ่อพิษเกือบออกไม่ได้
ใช่ครับ ถ้าปีหน้าอ้วนกว่านี้เขาคงไม่รับพ่อละ คงต้องมาพวกเรือประมงอะ <laughs> ไปจุดเมื่อกี้คือจุดที่คุณครูโจจะสอนพวกเราดำน้ำครับ เป็นการสอนใช้อุปกรณ์ มาจะเด็กผู้ใหญ่คุณครูโจสอนมาเลยครับสำหรับคนที่ไม่เป็นไรเลย มาตัวเปล่าอย่างเดียวเป็นทุกอย่างแน่นอนครับผม เด็กคนนี้ยังไม่เลิกตกปลาบอกไปอุทยานแห่งชาติตกไม่ได้ยังไม่เชื่อครับใส่อยากโดนจับ
ไอ้อย่าไปลึกลูก ไอ้ไปหาปู่ลูก คุณปู่เป็นยังไงบ้างคะ
กินน้ำทะเลไปหลายอึก
<laughs>
รูดน้ำทะเลไปไง
เอ็ม
เออ ดูปล่อยปลาได้ไหม
ได้
ได้นะ ปลาสวยไหมครับ ปลาสวยมาก
ปลาปล่อยปลาได้
ชื่นใจมากคุณแม่ แม่สามชั้นของพ่อไปไหนมาจ๊ะ
เมื่อกี้ไปดำน้ำมา แล้ว รู้สึกว่าข้างล่างอ่ะมันลึกมากเลยประมาณ2 เมตร แล้วก็ตอนที่ไปดำอะค่ะ พอลงไปอ่ะแรงดันในหูอ่ะมันสูงมากเลยฟึบไปอยู่5-6 รอบเพื่อที่จะให้รูปที่สวยที่สุดแต่พอสวยที่สุดผมก็มาบังหน้าอีกสรุปสุดท้ายได้รูป ที่ผมบังหน้าบ้างอะไรบ้าง แต่ก็สนุกดีค่ะรู้สึกว่าแบบเหมือนได้ลอยตัวในน้ำแล้วก็รู้สึกว่าเบาแต่ขึ้นมาจากน้ำก็ค่อนข้างจะหูอื้อแต่ไม่ต้องกลัวนะคะ สำหรับใครที่ว่ายน้ำไม่เป็นเพราะว่าแป้งก็ว่ายน้ำไม่เป็นแต่พอคุณครูอยู่ใกล้ๆเราก็มีความมั่นใจในการดำน้ำมากขึ้นค่ะแล้วในการดำแต่ละจังหวะคุณครูก็จะ ลงไปรอเราถ่ายภาพอยู่ด้านล่างก่อนแล้วก็จะให้จังหวะเราในการลงเพื่อดำกั้นหายใจลงไปนะคะซึ่งใช้ระยะเวลาประมาณไม่เกิน10 วินาทีก็จะถ่ายภาพนะคะ ซึ่งถ้าเราอดทนแล้วก็โพสท่าได้สวยๆก็จะดีมากเลย
ไปไหนอ่ะ
ไปลำเกาะต่อไปครับ
ไอมาล้างหน้าลูก
เที่ยวนี้สนุกจังเลยครับ วันนี้อยู่บนเกาะ จานที่มันเหมือนจานดิสนะครับ
หนาว
อ้าว
หนาวไหม
ปู่เริ่มหนาวแล้วครับ
พอไหวไหมคะ
ไหวหนาวไหม
เรือนะคะจะไปดูปะการังกันต่อ
เกาะจานครับคุณแม่
เกาะจานใช่ไหม
ใช่ครับ
บอกอาเชอ
เกาะอะไรนะครับขออีกทีครับ
กอดจาน
เกาะจาน
โอ้
กัปตัน
โอ้กอดจาน
อุ้ยแว่นตาย
ไม่จะจับเบี้ยสิครับ เบี้ยหัวแล้วครับ
ตื่นเต้นกว่าตกปลาอีกอะ เปิดไลฟ์ เดินไล่ เดินไล่
ยิ้มดิหันกล้องเร็ว บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ไปแล้ว
โอ้โหปล่อยมือได้ด้วย เดินแล้ว เดี๋ยวไปดูกันนะว่ามีไหม ดีไหมครับ ตั้งใจนะ
เอาดิเอาดิโอ้ย
นี่คือเหตุผลของคนไม่ตั้งใจ
ป้า ขอบคุณค่ะ
การดำน้ำนี้ก็จบสิ้นลงแล้วครับ เราจะไปอาบน้ำแต่งตัว ที่ลืมอีกแล้วคุณแม่ ถ้าที่จอดรถแม่แจ่มแม่แจ่ม ทำไมเหมือนอยู่เชียงใหม่เลย